อาหารศัพท์ญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
こんばんは皆さん สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็กลับมากันอาหารศัพท์ญี่ปุ่นกับชนะจิตใจทรลน Ichiki Aseru กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน อี พี ที่ สิบแปด กันในหัวข้อของการปฏิเสธปฏิเสธ บางทีสิ่งที่บอกมามันไม่ใช่มันไม่ใช่ <laughs> แล้วทำไมผมต้องเสียงสูงเสียงสูงด้วยเนี่ย เอาเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันมาขอบคุณแหล่งข้อมูลกันซะหน่อย อ่าวันนี้แหล่งข้อมูลเรามีหลายที่มากเลยนะครับ แหล่งแรก J Campus อีกแล้วนะครับผม jcampus ดอท คอม ข้อมูลเขาเยอะจริงๆนะ เราเลยได้มาจากเขาด้วยเนี่ย ที่ไหนอีก nutty nihongo dot wordpress dot com เป็นของ WordPress นะครับคุณขอบคุณขอบคุณคุณ Nutty Nihongo ด้วยนะครับผม Nutty ภาษา Nutty ประเทศญี่ปุ่น อ่าภาษาญี่ปุ่น Nihongo นะครับผม เอส เค des เอส เค desu dot com อันนี้ก็ desu เนาะ แต่ เอส เค ผมไม่แน่ใจว่ามันย่อมาจากอะไรนะ แต่ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ site dot google dot com slash site คือ site dot google มันมันขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วไง ผมเลยต้องเอาด้านหลังมาต่อแทน ก็อาราอาอาลานเชียเจแปน slash no nihongo นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดในวันนี้นะครับผม โอเค การปฏิเสธของเรา เดี๋ยววันนี้ผมจะขอแบ่งหัวข้อสองข้อหลักๆแล้วกัน หัวข้อแรกก็คือประโยคปฏิเสธ เราจะมาเปลี่ยนรูปประโยคธรรมดาให้เป็นประโยคปฏิเสธกัน แล้วก็คำที่เกี่ยวข้องกับการปฏิเสธนะครับผมเรามาดูกันว่าถ้าเราจะปฏิเสธ แบบปฏิเสธอะโดยที่ไม่ได้ใช้รูปประโยคปฏิเสธ เราจะปฏิเสธกันยังไงบ้าง เริ่มต้นประโยคปฏิเสธครับผม เราจะดึงข้อมูลมาจากเรื่องของคำนามกันก่อนประโยคประโยคคำนามนะ คำแรก ประโยคแรกก็คือ ประโยคคำนาม จะใช้รูปประโยคที่ว่าหัวเรื่องบวกวะบวกคำนามบวกเดสอันนี้จะเป็นประโยคบอกเล่า นะครับ แต่เราจะเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าเป็นประโยคปฏิเสธ โดยการ เปลี่ยนจากเดสเป็นเดวะอาริมาเซน จบแล้วครับผม แค่นี้เลย ถ้า มันต่อท้ายด้วยเดสเปลี่ยนเป็นเดวะอาริมาเซนประโยคนี้จะเป็นประโยคปฏิเสธทันที นะครับ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลย โมริวะมิโดริเดส โมริ แปลว่าต้นไม้ มิโดริ สีเขียว โมริวะมิโดริเดส ต้นไม้มีสีเขียว เปลี่ยนจากเดสึเป็นเดวะอาริมาเซนครับ โมริวะมิโดริเดวะอาริมาเซนอาจจะพูดยากนิดนึงนะโหผมอ่านผมหยิบคำมาก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยโมริวะมิโดริเดวะอาริมาเซนแปลว่าต้นไม้ไม่ได้มีสีเขียวไม่ต้องตกใจครับบางทีซากุระมีสีชมพูอ่ะแค่นั้นเลยง่ายๆเลยบางต้นไม่ได้มีสีเขียวเสมอไปเนาะ อ่ะ ไหน ต่อจากประโยคคำนามในรูปของประโยคบอกเล่า ประโยคต่อมานะครับผมเป็นประโยคคำคุณศัพท์กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มนี้เนี่ยคำคุณศัพท์จะลงท้ายด้วยด้วยตัวอิ โดยส่วนใหญ่ แต่บอกก่อนว่าบางตัวไม่ใช่ทั้งหมด แต่โดยปกติแล้วคำคุณศัพท์ก็มักจะลงท้ายด้วยเสียงอิเกือบทั้งหมดเลยดังนั้น ใช้การจดจำเพิ่มเติมก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะใช้ความคุ้นเคยด้วยดีกว่าอ่ะ รูปประโยคจะเป็นหัวเรื่องบวกวะบวกคำคุณศัพท์บวกเดส คำคุณศัพท์ที่เป็นรูปอิบางตัวนะไม่ใช่ทั้งหมดทวนกันอีกทีหนึ่ง เราจะเปลี่ยน เราจะสามารถเปลี่ยนจากคำประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคปฏิเสธโดยการ ที่ใช้หัวเรื่องบวกวะ แล้วก็คำคุณศัพท์นะครับผมจะเปลี่ยนจากตัวอิเป็นตัวคุ ตัวอิที่ต่อท้ายอ่ะเป็นตัวคุแล้วก็ตามด้วยอาริมาเซนแทนไม่ใช้เดสนะครับผมหรือมีอีกแบบนึง หรือเปลี่ยนจากอิเป็นคุไน แล้วก็ตามด้วยเดสเหมือนเดิม มีสองวิธีทำได้ทั้งคู่ทำแบบไหนก็ได้นะครับผมมาดูตัวอย่างกันสักหน่อย ประโยคของเรานะครับผมก็คือ อุมิวะ ชิไซอาชิไซเดส ทะเลมีขนาดเล็ก เอ๊ะ ปกติทะเลก็ไม่ได้เล็กเนาะดังนั้นถ้าเราจะปฏิเสธล่ะ ปฏิเสธได้สองรูปแบบนะครับผมแบบแรก อุมิวะชิซะ คุอาริมาเซนก็คือเปลี่ยนตัวอิ อีเดสเลยอ่ะอีเดสเป็นคุอาริมาเซน หรืออุมิวะชิ ซะคุไนเดส ก็คือเปลี่ยนตัวอีเป็นคุไนนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ได้ทั้งสองแบบทั้งสองประโยคนี้มีความหมายเหมือนกันคือทะเลไม่ได้มีขนาดเล็กนะครับก็คือมีขนาดใหญ่นั่นแหละแต่เป็นการปฏิเสธเนาะ อ่ะ มาดูรูปแบบที่สามกันประโยคคุณศัพท์กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ไม่เข้าเงื่อนไขแรก จะเปลี่ยนจากหัวเรื่องบวกวะบวกคำคุณศัพท์บวกเดส ก็เหมือนเดิมกับคำนามเปลี่ยนจากเดสเป็นเดวะอาริมาเซน ยกตัวอย่างคำ คำที่เราจะใช้กันก็อย่างเช่นคำนี้ ซากุระซังวะ คิเรเดสคิเรแปลว่าสวยคิเรอิ ความจริงแล้วคิเรอิเหมือนผมเคยได้ยินว่ามันมาจากคิเรนะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คิเรอิแปลว่าสวยนะครับ ซึ่งตัวคิเรอิเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่ได้เข้า มันไม่ได้เข้ารูปของอ่าตัวอิอ๋อผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วอันนี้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 บอกกันก่อนผมไม่รู้ก่อนหน้านี้นะอันนี้ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้คือ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าในประโยคที่แล้วอ่ะ ขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนละกันนิดนึงนิดนึงนิดนึง อ่ะคือถ้าสังเกตในคำว่าชิไซ ชิไซมันแปลว่าเล็ก ซึ่งจะสังเกตว่ามันมีตัวอิด้วย มันมีตัวอิต่อท้าย ซึ่งเป็นตัวอิแบบเขียนฮิรางานะเลยอะ แต่ในคำว่าคิเรเนี่ย จะสังเกตว่าคิเรมันเป็นตัวฮิรางานะด้านบน ซึ่งตัวคันจิอ่ะมันไม่มีตัวอิเลย ดังนั้นพอมันไม่มีตัวอิมันเลยนับเป็นคำคุณศัพท์กลุ่มที่สองโอเคปะ กลุ่มแรก มันจะมีตัวอิต่อท้าย กลุ่มสองมันไม่มีตัวอิถ้าไม่มีตัวอิต่อท้ายมันจะเปลี่ยนตัวอิเป็นตัวคุไม่ได้นะครับ ดังนั้นพอมันเปลี่ยนไม่ได้ปุ๊บมันก็จะเข้ากลุ่มที่สองซึ่งเราจะเปลี่ยนจากเดสึเป็นเดวะอาริมาเซนเท่านั้นเองเออโหอันนี้อันนี้พูดกันตรงๆผมเพิ่งผมเพิ่งสังเกตตอนนำเสนอเลย ก่อนหน้านี้ผมงงมาตลอดงงว่าแบบ มันจะเปลี่ยนมันมันจะแยกกันยังไงระหว่างแบบหนึ่งกับแบบสองเออผมเพิ่งเข้าใจ ก็คือถ้า คำคุณศัพท์ไหนที่ลงท้ายด้วยตัวอีเปลี่ยนเป็นคุในหรือคุอาริมาเซนได้แต่ถ้ามันไม่มีให้ใช้เป็นเดวะอาริมาเซนไปเลยโอเค แหมอยู่ดีๆก็ ปิ๊งเฉยในตอนนำเสนอ อ้าวมันยังมีอีกแบบนึงนี่ประโยคกริยา ประโยคกริยาจากหัวเรื่องบวกวะหรือคะอาหรือกะตามด้วยกริยาและมัส การเปลี่ยนให้เป็นปฏิเสธก็เปลี่ยนจากมัสสึเป็นมัสเซนจบ ยกตัวอย่างประโยคเช่น โบคุวะ โกฮันโว ทาเบมัสสึ ประโยคนี้โบคุวะก็คือฉันโกฮังโวก็คือข้าวถูกอะไร ทาเบมัสคือการกิน ดังนั้น โบคุวะโกฮังโวทาเบมัสแปลว่า ผมกินข้าว เนื่องจากว่าโบคุมันมันคือผู้ชายใช่ไหมก็ผมกินข้าว อ่าหรือแปลว่าฉันก็ได้ฉันกินข้าวได้เหมือนกันเนาะ ถ้าเราปฏิเสธเปลี่ยนจากมัสสึเป็นมัสเซน โบคุวะโกฮังโวทาเบมัสเซน ผมไม่ได้กินข้าวผมอาจจะกินก๋วยเตี๋ยวหรืออาจจะไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผมก็สามารถปฏิเสธได้เช่นเดียวกันนะครับผมเรียบร้อย ประโยคปฏิเสธโอ้โหอยู่ดีก็ไบรท์ขึ้นมาตกใจตัวเองเหมือนกันเมื่อกี้ว่าใช่เปล่าใช่ดิมันใช่ถูกแล้ว โอเคไปกันต่อครับไปกันต่อคำที่เกี่ยวกับการปฏิเสธนะครับในรอบนี้ คำที่เกี่ยวกับการปฏิเสธ เริ่มต้นเนี่ยเราบอกกันก่อนนะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะให้ความสำคัญต่อจิตใจของผู้ที่รับฟังมาก ดังนั้นเวลาปฏิเสธจะไม่ปฏิเสธโดยตรงแต่จะปฏิเสธโดยทางอ้อมแทนนะครับผมดังนั้นเราควรจะเรียนรู้เรื่องนี้ ไว้พอสมควรเหมือนกันนะ บางทีอาจจะ ถ้าเราพูดกันก่อนนะเนี่ยมันจะมีอีเอที่แบบว่าไม่เราจะไม่ตอบอย่างนั้นโดยตรงแบบไม่อีเอไม่ อ่ะไม่ไม่อีเอโดยตรงอ่ะ อีเอแปลว่าไม่เนาะก็อาจจะแบบว่าไม่เอาอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผมญี่ปุ่นจะไม่ทำอย่างนั้นนะจะบอกโดยทางอ้อมแทนอ้อมยังไงมาดูกันดีกว่าคำแรกครับผม อันนี้ อีเอะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะ แต่ว่ามักใช้แบบปฏิเสธการชมเท่านั้นเอง หรือใช้ตอนเข้าใจผิดแบบประมาณว่า ไม่ใช่นี่ หรือแบบเออไม่เป็นไรไม่ต้องชมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าแบบว่าเราปฏิเสธด้วยวิธีอ่ากรณีอื่นอาจจะทำให้มันดูไม่สุภาพได้นะครับผมคำต่อมาอืนอืนแบบอาจจะมาแบบการคิดอะอืมแบบประมาณว่าเอาดีไหมอะไรอย่างงี้นะ ก็จะใช้ในการปฏิเสธกับคนที่สนิท แล้วก็เวลาออกเสียงอันนี้เตือนกันนิดนึง มันจะคล้ายๆกับอืออืนอืนแปลว่าใช่ แต่ถ้าอืนมันจะประมาณว่าขอคิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอีกฝ่ายก็อาจจะต้องรู้ว่า เออเราปฏิเสธเขานะ อาจจะอาจจะต้อง อาจจะต้องทำทำใจไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ มีคำไหนอีก นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน ชอตโต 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 ความจริง ชอตโต แปลว่าเล็กน้อย แต่ว่าความจริงมันจะมาจากว่าแบบ ชอตโตมาเตะ อันนี้เป็นประโยคยอดฮิตของคนญี่ปุ่นก็คือ ขอคิดแป๊บนึงนะ อะไรอย่างนี้ เป็นการแสดงว่าแบบเออเราไม่โอเคนะ อีกฝ่ายก็ควรจะรับรู้ไว้หน่อยว่า เออเขาไม่โอเคกับสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ย หรือชิเกา ชิเกาแปลว่าไม่ใช่ ใช้ปฏิเสธสิ่งที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงแบบประมาณว่า ฉันมีเงิน อ่า มีเงินให้อยู่แค่ยี่สิบอย่างเงี้ย ชิเกาไม่ใช่ ไม่ใช่เลย เธอมีมากกว่านี้ เธออาจจะมีอยู่สองร้อยก็ได้ อันนี้เป็น เป็นการแบบปฏิเสธที่แบบสิ่งที่ไม่ตรงความเป็นจริงแบบประมาณว่าเธอ อ่า เขาบอกว่าฉัน อ่า เราอ่ะเคยยืมดินสอเขา ซึ่งความจริงเราไม่ใช่ เราไม่เคยยืมเขาไง ก็แบบว่าชิเกาไม่ใช่นะ หรือชิไกมัส แปลว่าเข้าใจผิดแล้ว ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งชิไกมัสก่อนอันนี้ก็แปลว่า อะไรนะ ไม่ถูกต้องใช่ไหมอ่ะ ชิไกอีมัส ก็แปลว่าไม่ถูกต้องได้เช่นเดียวกันนะครับผม มีอีก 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 มุรี มุรีเป็นการปฏิเสธว่าแบบทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ฝืน ไม่เอา ไร้เหตุผลอะไรเงี้ย มุรี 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 ไม่ดี ไม่ดี ไม่ ไม่ ไม่ถูกต้องนะ ทำไม่ได้ อะไรอย่างงี้ <laughs> มีหลายคำมากเลย อ่ะ คำไหนอีก เอีย เอีย อันนี้จะเป็นสิ่งที่แสดงความไม่พอใจ เด็กๆชอบใช้นะครับผม ผู้ใหญ่ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะ มันจะแปลกๆอ่ะ เพราะว่าแบบใช้เวลาที่เด็กต้องการเอาแต่ใจ แบบว่าอยากได้แบบพอไม่ซื้อของให้เงี้ย ย่า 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 อยากได้อะไรอย่างงี้นะครับผม ก็อาจจะมีเหมือนกันเนาะ ไหนมีอีกไหม อันนี้ อันนี้โหด คำนี้ คำนี้ถือว่าโหดอยู่ ดาเมะ โหดในที่เนี้ยคือประมาณว่ามันค่อนข้างจะเป็นคำแข็ง คำที่แบบแข็งเลยอะ เพราะว่ามันเป็นคำที่เขียนด้วยคาตาคานะ ถ้าสังเกตดี ดาเมะ ดาเมะ แปลว่า ห้าม ห้ามเลย ไม่ใช่ว่าแค่แบบไม่ได้ แต่เป็นการห้ามแบบว่า อย่าทำอย่างนี้ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันเลยดูจะแข็งๆนะในคำเนี้ย ดาเมะ คำไหนอีก เกโกเดส เกโกเดส อันนี้เป็นการขอบคุณเมื่อจะมีคนให้ของหรือแบบจะช่วยเหลือเงี้ยแบบว่าประมาณว่าต้องการช่วยให้ให้เราช่วยไหมอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเกโกเดสก็คือไม่เป็นไรขอบคุณมาก เป็นการแบบทั้งปฏิเสธและขอบคุณไปในตัวนะครับผมในคำนี้ แต่ใช้เมื่อปฏิเสธนะไม่ใช่ว่าแบบเขาให้ของมาแล้วเราบอกเกโกเดสอันนี้ไม่ใช่นะครับผมเอ้ยก็ได้เนาะก็เขาให้ของแต่แบบว่าเขาช่วยเหลือเราแล้วแล้วเราขอบคุณเขาอะเกโกเดสอันนี้ไม่ดีแน่นอน อ่ะแล้วก็คำต่อมาอันนี้จะเป็นคำที่เราใช้ กันบ่อย บ่อยค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะ ก็คือแบบประมาณว่าบางที เราเราเราแบบประมาณว่าเราจะปฏิเสธเขาอะ ประมาณว่า มาร้องเพลงด้วยกันไหม เออมีเพื่อนเราอะอยากร้องเพลงกับเราแล้วเราบอกแล้วเราแบบประมาณว่าเราไม่อยากร้องอะก็บอกว่าโกเมนเนะโกเมนนะไซอะไรเงี้ยโกเมน ก็เป็นการบอกว่าเออไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็เป็นการขอปฏิเสธได้นะครับผมหรือ มีคนชวนกินขออนุญาตนะมีคนชวนกินเหล้า แล้วเราเป็นคนใสๆเราไม่กินเหล้าอ่ะแล้วบอกว่าโกเมนเราไม่กินอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันเป็นการปฏิเสธเลยนะสามารถใช้ได้ค่อนข้างจะบ่อยอยู่แต่มันก็ไม่เป็นคำสำหรับคนที่สนิทเท่านั้นนะอย่าลืมนะครับผมแล้วก็อีกสักคำนึงอ่ะคำนี้คำนี้ถือว่าจะเป็นประโยคที่ค่อนข้างจะดีนะผมชอบ ก็คืออาริกาโตเดโมจุดๆๆหรืออาริกาโตดาเกโดจุดๆๆจุดๆๆที่ว่าก็คือเป็นเหตุผลครับผม ก็คือเป็นการ ขอบคุณแต่ว่าแต่ว่าอะไรล่ะก็คือเรามีเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้หรือเราไม่ทำเป็นการปฏิเสธโดยการอ้างด้วยเหตุผลนะครับผมอันนี้ก็ ใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันก็คือเป็นการแสดงน้ำใจไงว่าแบบเออขอบคุณอาจจะแบบประมาณว่า มีคนชวนไปเที่ยววันเสาร์เนี้ย แต่ว่าเราไปไม่ได้เราก็แบบว่าขอบคุณนะแต่ว่า เราติดงานอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไปไม่ได้ใช้เหตุผลมาอ้างนะครับผม คำว่าอ้างในที่เนี้ยไม่ได้แบบอ้างว่าแบบเอ้ยเราบอกว่าเรามีงานแต่เราไม่ไม่ได้มีงานไม่ใช่แบบนั้นนะคืออ้างด้วยเหตุผลที่เป็นจริงด้วยโอเคป่ะเขาจะได้เข้าใจเรานะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวก็ผิดกันอีกเนาะแสดงน้ำใจอ่ะเข้าไปเข้าใจป่ะว่ามันคือการแสดงน้ำใจ ดังนั้นเวลาเราขอโทษ โดยการอ้างเหตุผลเราควรจะใช้เหตุผลที่เป็นจริงๆนะ ก็จะจะทำให้แบบใจเขาใจเราไปด้วยกันได้นะครับผม โอเค วันนี้เนื้อหาตอนแรกนึกว่าจะไม่เยอะล่อไปเกือบสิบกว่านาทีนะครับผมโอเค เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับผมเราจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องของประโยคอดีตกาลและประโยคอนาคตกาล นะครับ ผมเดานิดนึงนะมันจะมีคนที่แบบบอกว่า เดี๋ยวนะพี่ประโยคอนาคตกาลภาษาญี่ปุ่นมันมีด้วยเหรอ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่จะได้ยินแต่ประโยคอดีตกาลที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีจริงหรือเปล่าในครั้งหน้านะครับผมอ่ะแต่ในครั้งนี้เราก็น่าจะมีกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้ไฟล์นำเสนอนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้เพื่อนๆได้ไปดาวน์โหลดกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับที่ชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้ครับสามารถกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของช่องจิตใจที่ร้อนรน Ichiki Aseru กันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนและผมขอกล่าวคำว่าไซโยนาระ